One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เมื่อนี้มานั่งตากแดดครับพี่น้องป้องปายค่ะ อากาศขึ้นตอนนี้ 19 องศาเลยทีเดียวนะคะ เมืองไทยเห็นแดดแลนหนีทางพี่เห็นแดดแลนใสนะคะ อนุสาวรีย์หรือว่า อนุสรณ์สถานตรงนี้สำหรับ ช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองสงบลงนะคะเป็น สัญลักษณ์ที่เขาสงบศึกกับชาวอินเดียนะคะ โตโตมานั่งอยู่นี่ก็เลยนั่งสนามหญ้าเลยครับพี่น้องค่ะพวกฝรั่งก็นั่งนำเก้าอี้ก็มีบางประปรายนะคะ ที่ไตเติ้ลคลิปขึ้นมาที่ถ่ายให้ดูก็คือ สถานที่พักคนแก่คนชรานะคะสำหรับเมืองนอกเมืองนาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีแพทย์หมอพยาบาลดูแล24 ชั่วโมงนะคะโซนข้างล่างก็เป็นโซนร้านอาหาร แต่ก่อนแฟนเก่าสามีโตโต้คนเก่านะคะ ก็เคยพักอยู่ที่นี่เกือบ2 ปีเลยทีเดียวนะคะ ปีสุดท้ายที่แกอยู่เมืองไทยนะคะหลังจากเลิกรากันแล้วแกก็มีเด็กใหม่อยู่ที่เมืองไทยนะคะอยู่ทางพัทยา แกก็ป่วยนะคะ ป่วยใหญ่เลยแหละตัวเองก็ไม่ดูแลตัวเองด้วยทั้งขี้เหล้าเมายาด้วยนะคะปีสุดท้ายก็ เวลาไปบงไปบาร์เห็นเด็กบอกว่าได้นั่งรถเข็นไปนะคะบางครั้งก็ไม้เท้าละไปค่ะซักไม้กันเท่าเดาล่มเบากันไปนะคะ ทีนี้ก็ป่วยผ่าตัดใหญ่2 รอบก็ส่งตัวจากโรงพยาบาลเอกชนที่พัทยานะคะ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะแล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ ชื่อเดียวกันอีกสาขาใหญ่ที่กรุงเทพนะคะ พอผ่าตัดเสร็จ <coughs> เด็กที่ดูแลแกก็โทรมาติดต่อมาแกก็ร้องห่มร้องไห้ผ่าตัด2 รอบ ก็คงเดินไม่ได้แล้วประมาณนี้นะคะแกก็อยากจะกลับบ้านอยากกลับมาฝั่ง ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์โตโต้กับแฟนก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็สงสารแกก็ไม่มีใครติดต่อพี่สาวก็ไม่ได้หลังจากผ่าตัดเสร็จก็ช่วงแรกๆแกก็ ความจำนะคะความจำยังมีเลอะเลือนบ้างอะไรบ้างไม่เต็มที่นะคะ โตโต้กับแฟนก็เลยเดินเรื่องนะคะประกันทางเมืองนอกนี่แหละกับแฟนโตโต้และเดินเรื่องใส่กันเปิดเอกสารเปิดอะไรเยอะแยะแฟนเราก็โอ้เป็นอาทิตย์กว่าจะคุยกันกว่าจะตกลงว่าจะทำแบบไหน เขาก็เลยส่ง ทีมแพทย์หมอทีมพยาบาลของเขาไปรับแกที่กรุงเทพนะคะแล้วก็จะมีรถไอ้ฉุกเฉินไปรอรับที่สนามบินในวันนั้นนะคะแกขอกลับมานะคะ ก็เลยกลับมาค่ะมาเข้าโรงพยาบาลใหญ่ใจกลางไอ้เมืองนี้แหละค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ3 เดือนหลังจากนั้นก็ดีขึ้นตามลำดับ ก็เลยได้ย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราอีกที่หนึ่งนะคะทีนี้ตรงนี้ก็มีแพทย์หมอพยาบาลทุกอย่างครบวงจรแกก็เลยมาเข้าตรงนี้ สำหรับการเข้าบ้านพักคนชรานะคะสำหรับคนที่ไม่มีญาติพี่น้องนะคะหรือว่าคนที่ได้รับเงินเกษียณนะคะ ก็ ประมาณว่าสละเงินเกษียณรายเดือนตัวเองเลยนะคะเข้าตรงนี้ทุกเดือนทุกเดือนเขาก็เบิกเอาเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายศูนย์ตรงนี้ก็ราวๆ 2,000 ยูโรได้นะคะ 7-8 หมื่นบาทไทยได้ต่อเดือนนะคะค่าใช้จ่ายตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาดูแลเรา แต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีเงินเกษียณหรือว่าทำงานทั่วไปแต่มีบ้านเห็นแฟนโตโต้บอกว่า ทางรัฐทางอะไรก็จะขายบ้านคุณเลยนะคะขายบ้านคุณแล้วก็ให้คุณมาอยู่ที่นี่เพราะคุณดูแลตัวเองไม่ได้เพราะว่าพ่อใหญ่ตอนนั้นก็นั่งแต่รถเข็นแล้วค่ะ ลำบากแต่โตโต้ก็เข้าออกสถานที่ตรงนี้เกือบ2 ปีเลยทีเดียวนะคะปีครึ่งราวๆนี้ได้ค่ะ กว่าแกจะล้มหายตายจากนะคะ แต่แกโชคดีว่าแกเป็นคนที่มีเงินเกษียณแกเป็นข้าราชการครูเกษียณก็เลยได้พักก็โอเคอยู่ก็เบิกเงินเฉพาะเงินเกษียณแกจ่ายไปส่วนต่างอะไรก็เขาว่ากันไปแต่ที่รักษาพยาบาลทางเมืองไทยนะคะ ประกันเขาก็ถือว่าดีดีนะคะ โตโต้ก็อยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็แอบดูบิลต่างๆตอนที่แก บินกลับมานะคะ <coughs> เป็นกระเป๋าหนึ่งเลยเอกสารทั้งพาสปอร์ตแกทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆโรงพยาบาลค่าผ่าตัด2 รอบนะคะผ่าตัดใหญ่ไขสันหลังนะคะธรรมดาเขาก็ โตโต้ก็ให้แฟนคุยกับหมออยู่นะคะที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลนั้นเขามีคล้ายๆพวกล่ามนะคะ พวกไกด์ที่ มีคนช่วยหลากหลายภาษาเพราะที่นั่นพวกต่างชาติก็ไปเข้านะคะไปเข้าเยอะนะคะที่นั่นภาษาไหนเขาก็มีคนช่วยพูดช่วยแปลโตโต้ก็ให้แฟนคุยกับเขาไป ตอนที่ผ่าตัดครั้งที่2นะคะเขาก็บอกอยู่นะคะว่ามีเปอร์เซ็นต์จะรอดหรือไม่รอดอยู่นะคะแต่โชคดีว่ารอดนะคะ แต่ผ่าตัดไขสันหลังเป็นจุดศูนย์รวมใหญ่ของพวกเส้นประสาทต่างๆตรงกลางหลังนะคะแต่เขาก็บอกอยู่ว่า ถ้าไม่ผ่าก็ไม่ได้ถ้าไม่ผ่าเขาก็ไม่ให้แกเดินทางเลยไม่สามารถเดินทางกลับมาฝั่งเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ได้เขาก็เลยปรึกษากันว่าแล้วก็หมอทางนี้ก็คุยกันไปแปลมา มันก็เป็นงานใหญ่กลางกระดาษเต็มโต๊ะหมดเลยนะครับแฟนโตโต้เองก็ถือว่าช่วยระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราแกก็คิดว่าพ่อใหญ่มีบุญคุณแฟนเก่าโตโต้มีบุญคุณหลากหลายอย่างถ้าไม่มีเขาโตโต้ก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาเจอกันวันนี้นะคะเพราะว่าคำว่าบุญคุณนะคะขนาดฝรั่งเขาก็คิดก็ถือว่าโชคดีว่าแฟน พาทำอะไรพาพาออะไรทุกสิ่งก็ถือว่าง่ายหน่อยนึงนะคะสำหรับแฟนปัจจุบันของโตโต้ก็ถือว่าดีอยู่ส่วนดีเขาก็โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็อยู่นี่แหละค่ะโตโต้กับแฟนก็มากินข้าวด้วยด้านล่างด้วยมาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแต่โตโต้ก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกตรงนี้เกือบทุกวันว่าแกอยากได้อะไรไหมถ้าอากาศดีโตโต้ก็เดินกับแกแกก็จะบางแรกๆก็รถเข็นโตโต้ก็จะเดินเข็นกันอยู่หลายเดือนเหมือนกันเพราะแกอยากออกข้างนอกแกเบื่อนะคะ ช่วงปีโคโรนา ถล่มทลายปีแรกพอดีนะคะเขาก็เที่ยวปิดเที่ยวไม่ให้คนนอกเข้าเข้าก็เข้าแค่คนเดียวตัวแฟนโตโต้ก็มาไม่ได้ก็ต้องเลือกกันว่าคนประจำจากคนไหนที่จะเข้ามาเยี่ยมได้ในศูนย์นี้เพราะเขากลัว นำโรคนำอะไรมาแพร่เชื้อให้คนข้างในนะคะเราก็เข้าใจเขาอยู่ในตอนนั้นเพราะว่า ทุกคนก็ยังไม่รู้ต้นสายปลายทางการไปการมาของโรคระบาดว่ามัน จะหนักขนาดไหนติดขึ้นมาแล้วเจ็บป่วยขนาดไหนเขาไม่รู้โตโต้ก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกตรงนี้นะคะจนปีสุดท้ายนู่นค่ะ ปีที่แกจนเดือนสุดท้ายจนที่แกใกล้จะเสียนู่นค่ะเดือนสองเดือนก่อนจะเสียแกก็อยากติดต่อพี่สาวพี่สาวก็เพิ่งเริ่มมานั่นแหละค่ะพอ ทางนี้ทั้งนั้นมันก็เกี่ยวกับพินัยกรรมด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะคะอย่าว่าฝรั่งไม่อยากได้เงินนะคะเงินเนาะค่ะใครๆก็อยากได้นะคะไปไปมาๆนะคะแรกๆก็ยากกันกับโตโต้อยู่นะคะพี่สาวแฟนเก่านะคะเคยทำหลายคลิปแล้วค่ะก่อนๆนู้นเลยค่ะ ยากกันอยู่ค่ะว่าเธอไม่ดูแลเขาเธอทิ้งเขาเองพอเธอทิ้งเขามาเขาถึงมามีอยู่กับเด็กใหม่ดูแลไม่ดีเท่าเธอแล้วก็มาเจ็บมาป่วยจนถึงขั้นต้องผ่าตัดใหญ่ขนาดนี้น้องฉันเกือบล้มหายตายจากแล้วทีตัวเองทะเลาะกันกับน้องไม่เคยคิดนะคะนางก็ทะเลาะกันกับน้องเกือบ 2-3 ปีเกือบไม่คุยกันเลยนะครับ พอแกใกล้จะเสียนี่แหละแค่ค่ะแกอยากให้โตโต้ติดต่อพี่สาวโตโต้กับแฟนก็ติดต่อเขาก็มาเฝ้ากันมาอะไรกันนานๆมาทีเพราะเขาอยู่ตอนเหนือเนเธอร์แลนด์ค่ะขับรถมาก็2 ชั่วโมงครึ่งกว่าจะมาถึงเมืองนี้ แต่เราดีอยู่หรอกค่ะเราก็วันเว้นวันหรือว่าเกือบทุกวันช่วงนั้นโตโต้ก็ หยุดงานจากทางการทำงานโรงงานพอดีเวลาว่างก็เยอะก็เลยเข้าออกเข้าออกมาดูแลพ่อใหญ่กัน รวมความแล้วก็รู้จักกันทั้งหมดก็15 ปีได้นะคะกับทั้งแฟนเก่าทั้งแฟนใหม่ เอาว่ากันไปดูแลเป็นคนคนตายไปทีละคนไปเลยก็ว่ากันนะคะแต่แพทย์หมอพยาบาลที่นี่เขาก็ดูแลคนดีนะคะ เขาก็เราเข้าออกบ่อยเขาก็รู้จักเรานะคะ ฝรั่งเขาคงสงสัยนะคะว่าอยู่นี่มานั่งคุยกับใครอยู่กลางสวนกลางลานตรงนี้ร้อนแล้วนะคะ19องศาถ้าไม่มีลมมันก็ ถือว่าแจ๊ดเหมือนกันนะคะอีกสักครู่ถึงจะเข้าบ้านนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างข้างนอกบ้างตรงนู้นตรงนี้มันกำลังสดชื่นแจ่มใสมีแสงแดดขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหลากหลายสถานที่นะคะไม่ใช่ว่านั่งแต่ในบ้านอย่างเดียวนะคะ วันข้างหน้าได้ไปเที่ยวตรงไหนที่ไหนสวยก็จะถ่ายให้กันดูไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์หรือต่างประเทศนะคะค่อยว่ากันไปตาม step step นะคะ ทางนี้ก็ลุ้นไปกับดินฟ้าอากาศนะคะไม่เหมือนบ้านเราอากาศคงที่คงวามากกว่าที่นี่ แต่เลย เดือนนี้ไปแล้วจากนี้ไปคงจะเดินทางไปหาหน้าร้อนแล้วนะคะคิดว่านะคะถือว่าหน้าร้อนปีนี้ก็มาเร็วปกติถ้าเลยสงกรานต์ไปเดือน มิถุนา เดือนพฤษภาไปนู่นนะคะถึงจะร้อนมากแต่ปีนี้นี่เดือนมีนาก็ยัง 19-20 องศาแล้วก็ถือว่ามาเร็วนะคะฝรั่งเขาใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นกันเยอะแล้วค่ะเพราะว่าเขารอแดดกันมานะคะเข้าใจเขาอยู่เนาะค่ะหนาวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมจน กลางมีนาก็คิดดูสักกี่เดือนเขาอยู่กับความหนาวแต่ฝั่งทางสวีเดนนอร์เวย์บางเมืองทางฟินแลนด์ก็ยังหนาวอยู่นะคะหนาวต่อไปอีกเป็น เขาอยู่กับความหนาวไม่ใช่8 เดือนนู่นเหรอคะทางนู้นนะคะทางโตโต้ยังว่าอยู่แค่ 5-6 เดือนนะคะ เอาว่ากันไปดินฟ้าอากาศนะคะหลังจากนั้นมาก็ดูแลกันมานะคะในนี้เขาก็ ร้านด้านล่างก็มีร้านสหกรณ์ร้านค้าขายของขายเบียร์ขายไวน์ขายทุกอย่างนะคะ มีตู้ATM ทุกอย่างด้วยแล้วก็มีร้านหนังสือด้วยมีครบวงจรนะคะตรงนี้นะคะนี่แหละค่ะสำหรับวันข้างหน้าใครไม่มีลูกมีเต้าดูแลนะคะเขาก็พิจารณาไปตามรายได้ตามเงินของเราเหมือนกันนะคะ ถ้าคนไม่มีบ้านขายเอ่ยอะไรขายเอ่ยก็เขาก็จะว่ากันอาจจะไปอยู่ที่ของ รัฐบาลจัดสรรให้ก็อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนที่นี่ที่นี่เขามีหมอใหญ่หมออะไรเข้ามาตลอดเท่ากับโรงพยาบาลย่อยๆเลยก็ว่าได้มีหมอประจำนะคะ นี่แหละค่ะการเข้าบ้านพักคนชราของเมืองนอกเมืองนาทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แต่ละประเทศก็คงแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็มาถ่ายคลิปแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นความเป็นมาหลากหลายอย่างของต่างประเทศนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะโตโต้หาเดินตากแดดเพื่อความอบอุ่นให้ร่างกายนิดหนึ่งนะคะนี่ก็แจ๊ดแจ๊ดแล้วค่ะใส่หมวกมาเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ